ประวัติยูฟ่าดลพร สินโพธิ์ดาวรุ่งวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ดลพร สินโพหรือที่แฟนลูกยางชาวไทยรู้จักกันในชื่อยูฟ่าคือหนึ่งในผู้เล่นวอลเลย์บอลหญิงดาวรุ่งที่กำลังเปล่งประกายและถูกจับตามองอย่างมากเธอไม่เพียงแต่มีทักษะที่ครบเครื่องแต่ยังมีหัวใจนักสู้ที่เต็มเปี่ยมทำให้กลายเป็นขวัญใจมหาชนและเป็นความหวังสำคัญของทีมชาติไทยชุดปัจจุบัน ประวัติยูฟ่าดลพร สินโพดลพร สินโพชื่อเล่นยูฟ่าเกิดเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2547 เป็นชาวจังหวัดขอนแก่นเจ้าของส่วนสูง 175 เซนติเมตร อินสตาแกรมดอนฟอน 11 ยูฟ่าชื่นชอบการเล่นกีฬามาตั้งแต่เด็กโดยเฉพาะวอลเลย์บอลที่เจ้าตัวเคยนำทีมโรงเรียนบ้านกุดเชียงสามารถคว้าแชมป์รายการวิทยุการบินจนมีแมวมองทาบทามให้มาเรียนต่อที่โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา 6 สถาบันที่ปั้นนักกีฬาดังระดับประเทศมาแล้วมากมายสำหรับเวทีวอลเลย์บอลของดลพรเมื่อวัย 16 ปีเซ็นสัญญาเข้ามาอยู่กับสโมสร 3BB นครนนท์และผ่านการคัดเลือกติดทีมชาติไทยลงเล่นในชุด U18 ลุยชิงแชมป์โลกที่ประเทศเม็กซิโกเมื่อปี 2564 ในตำแหน่งหัวเสาก่อนพาทีมลูกยางหญิงรุ่นเล็กเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายและจบอันดับ 11 ของโลก ต้นปี 2566 สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลประกาศรายชื่อ 29 นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี U20 ที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกก็มีชื่อของดลพรติดอยู่ด้วยพร้อมกับเปลี่ยนตำแหน่งมาเป็นเซตเตอร์ทีมชาติไทยหลังเคยต้องรับหน้าที่เป็นมือเซตจำเป็นในยามที่เซตเตอร์ตัวจริงติดโควิดในการแข่งขันชิงชนะเลิศเอเชีย 2022 และลุยรายการเนชั่นลีก 2024 มาแล้ว ผลงานล่าสุดดลพรติดทีมชาติในชุดวอลเลย์บอลหญิง CV ลีก CV ลีก 2024 ที่สามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จหลังชนะรวด 8 นัดทั้ง2สนามที่ประเทศเวียดนามและไทย